เป็นวันที่ 13 นะครับ เป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงนะครับ หลังจากให้ชุดเต็มชุดใบฟ้าและงวดนี้นะครับ มันมีหวยธ.ก.ส.ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ให้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันเป็นตัวไหนอย่างไรนะ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทักทายกันนิดนึงพี่น้องนะครับ จะภาพชัดเสียงชัดเช่นเคยนะครับ ช่วยแจ้งผลการรับชมรับฟังโดยการพิมพ์ 1 นะครับ ภาพไม่มีเสียงขาดหายพิมพ์ 0 นะครับ เพื่อการสื่อสารของเราจะเข้าใจตรงกันนะครับ จะไม่มีปัญหานะครับ จะได้หาสาเหตุกันถูกต้องนะครับ ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลได้บ้างนี่ ก่อนจะไปรัฐบาลมันมีธ.ก.ส.นะ ใครเอาธ.ก.ส.ธ.ก.ส.นี่มาออกเร็วได้พี่น้อง ประมาณ 10 โมงเศษๆก็ออกแล้วนะครับนะ 10 โมงนะ 8 9 โมง 9 โมงเขาก็ไม่รับแล้วเด้อนะ เพราะฉะนั้นก็ใครเอานะ เอาพิมพ์ธ.ก.ส.นะครับ พี่น้อง ธ.ก.ส.นะครับ งวดนี้นะ ให้แบบจังสี่เลยนะครับ วิ่งรูด 2นะ อยู่ที่ 2 หางนะครับ 021 และ 022 ชอบ 21 และ 22 นะครับ ธ.ก.ส.งวดนี้ ก็ที่แล้วนะอาจารย์หาข้อมูลไม่เจอนะ อาจารย์น่าจะให้ 4 ไม่รู้มันออกอะไร 49 หรืออะไรเนี่ย สมุดหาย ย้ายของนะ มาอยู่ออฟฟิศก็ เพราะมันออกเดือนละครั้งนะพี่น้อง หาอะไรก็เลยจะมาอ่านก็หาไม่เจออ่ะในผล อันนี้คือธ.ก.ส.อ่ะเห็นไหมเอ่ย แคปไม่แคปก็แชร์ไปนะเฟซนะ ต่อไปรัฐบาลนะ รัฐบาลคงจะรู้เนาะ เมื่อวานเอาบ่นอบอกบ่นอเมื่อวานนะครับ เดินทางไปที่วัดไผ่พัฒนานะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพราะว่าเป็นวันโกนวันนี้เป็นวันพระนะ มีโอกาสไปสักการะขอพรหลวงปู่นะครับ ขอโชคลาภเพื่อได้มีเงินมาสร้างศาลานะครับ ใครอยากได้มั้งนะเนี่ยเมื่อกี้ให้ใครอยากได้เลขธูปไหมเนี่ยหรือจะรอลงหน้าเฟซดีไหมเนาะเอาลงหน้าเฟซเนาะให้อาจารย์ลงคลิปใครจะอยากรู้ก่อนเนาะนี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 13 พอหวยออกวันที่ 17 อีก 3 วันนะครับ ก็ เพิ่นสิหายจักจังใดดอกเนาะพี่น้องก็ไปสองหม่อง ไปขอไปเจอพรรคพวกญาติพี่น้องจากกาฬสินธุ์อำเภอสคัดสขัน นะมาเจอมาพบอยู่ตรงที่ละสังขารนะบ้านลุนนะครับบ้านลุนอำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ไหม เพิ่นมีโชคเพิ่นว่าเพิ่นได้ นะเพิ่นก็รีบมาเนาะ มันก็เลยมาขอเบอร์ที่โทรบอกกันใดอีกมันคือได้ตัวตรงกัน แล้วก็ก่อนจะกลับนะแวะมานะครับก็ จากไหนก่อนค่ะเอาอยู่ว่าเอาใครเอาเลขธูปเอา นะครับอาจารย์ว่าจะลงเป็นคลิปให้ไหม ไปก็เลยไม่ได้เพราะว่าเพิ่งมาถึงเมื่อวานไป มาถึงบ้านก็ประมาณ 4:30 กว่า หนาวแห้งพี่น้องตอนนี้ก็ยังหนาวหนาวว่าทางคุณหนาวว่าพี่น้อง หนาวแบบ กินน้ำก็ไม่ได้ยิ่งกินยิ่งเย็นไหม เอาสรุปแล้วเอาเนาะ เอาเลขธูปใช่ไหมก่อนจะเอาเลขธูปเอาไว้สุดท้ายเดี๋ยวคนรัฐบาลเอาธูปก่อนใช่ไหมเอา นะใครเอาอีกมั่งใครอยากเห็นมั่ง พิมพ์มาเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงเอาเสียงมติส่วนใหญ่ เพราะยังไม่ได้ให้ที่ไหนเลยพี่น้องก็ตัวเองก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่อยู่หน้าวัด นะซื้อแต่ลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดเนี่ย นั่นเป็นเลขที่ซื้อง่ายมาก แต่มันเป็นเลขวิ่งเดียวพี่น้อง เว่าจังสี่ก็เพิ่งซื้อมาแต่วัดได้นี่ นี่มาแต่วัดเพิ่นหลวงปู่ ชุดใหญ่ไม่มี แต่มีชุด2 ใบ แต่ชุด2 ใบดอกพี่น้องอากลาก จะชูเลขธูปอย่างเดียวได้นี่ เลขของอาจารย์ก็ให้ไปแล้วก็ซื้อตามตัวนั้นอ้าวอยากเห็นใช่ไหม อาจารย์จะไม่บอกด้วยว่ามองเห็นเป็นเลขอะไรยังไงก็พิมพ์เอาเนาะ เลขธูปเด้อพี่น้องนะครับนะตั้งจิตอธิษฐานเอานะครับขอให้มีโชคมีลาภจาก ปู่นะครับเพื่อได้ มีเงินมาสร้างบุญ กุศลร่วมกันสร้างศาลากับอาจารย์เด้อ นะครับเอาเป็นเลขนี่ไหมพี่น้องว่าจังใดเห็นเป็นเลขอย่างกับพิมพ์เอาเด้อ นะพิมพ์ มันเห็นเหมือนกันไหมเอาพิมพ์ เห็นแล้วพิมพ์เอาเด้อ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์สิทุกคน จะได้ดูว่า มองเป็นตัวเดียวกันไหม แสดงยังไม่เห็นนะบางคนก็อยากเห็นเลขธูปค่ะอยู่ พิมพ์นะครับ พิมพ์นะครับทุกคนพิมพ์ คุณประเสริฐพิมพ์มาแล้ว ใครจะเห็นเหมือนคุณประเสริฐสรุป คุณสายฝน คุณสุรัชนาสรุปเห็นเหมือนกันเนาะ คุณสมหมายก็เห็นเป็นตัวเหมือนกัน มันสื่อไงเนาะพี่น้อง นะครับนะประมาณนี้แหละ นะที่เหมือน เป็นเลขไหลเลขที่วิ่งดีไหลดี ถ้าเป็นในหวยเราเนาะ โอเคแสดงว่าทุกคนเห็นเหมือนกัน นะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง เลขซื้อว่าเปลืองตังค์มีอยู่สองหางเท่านั้นแหละ นะ พิจารณาเอาเนาะนะโชคลาภแต่ก่อนจะซื้อทุกทีทุกครั้งก็ตั้งจิตอธิษฐานซื้อเอา นะก่อนจะซื้อขอให้มีโชคมีลาภเด้อ นะครับ บุญกุศลหนุนนำส่งนะให้หลวงปู่ ช่วย ให้มีโชคมีลาภเอา นะครับเอาตามนี้เด้อนะครับ อันนี้คือ ไป ทำบุญนะครับที่วัดไผ่พัฒนาเมื่อวาน ปกติก็ จุดต่างจังหวัดช่วงอยู่กรุงเทพมันไม่มีโอกาสตอนนี้ก็ จะไปทุกเดือนจะพยายามเนาะ นะครับเอา ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลใครยังไม่เห็นเนาะนะ เมื่อกี้ธกส.ให้ไปแล้วรัฐบาลนะครับรัฐบาลอาจารย์ให้เด่น ใครยังไม่เห็นนะ ตัววิ่งนะครับนั่นเป็นงวดที่2นะของปีนี้ งวดที่แล้วอาจารย์ฟันไปที่0นะครับ มา0บน ที่หลัก10และหลัก พัน20209นะ เน้นที่20ไหมพี่น้องมันออก209ไหม มันเป็น บ่ได้ตังค์ <laughs> ถ้าวิ่งลูดเป็นได้ไหมมันไปอยู่ผิดที่ นะ อ่ะ แสดงว่ามันยังไม่เห็นบอกเอาใครจำได้เดี๋ยวอธิบายหรือผ่านเนาะ เพราะนั้นรอหน้าเฟซนะถ้า เห็นแล้วก็จะไม่ได้ไม่ทวน นะเห็นไหม รัฐบาลชุดไฟฟ้าและเลขวิ่ง นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่มาใหม่ยังไม่ติดตามนะครับ ยังไม่เคยเห็นนะ เพราะฉะนั้นนะ เพื่อไม่พลาดก็กดติดตามเพจนะครับ เป็นรายการโปรดนะ หลายๆ คนก็เวลาหวยลาวออกไม่เห็น ก็แสดงก็บ่จังบ่ต้องเห็นตลอดเนาะ เพราะไลฟ์สดให้ทุกครั้งแล้วก็ค่อยมาลงแหม สองเทื่อยังบ่เห็นอยู่ก็จักสิว่าจั่งใดนะ ไหนเห็นไหมคุณอะไรเนี่ย ยังไม่เห็นนะ คุณในอะไรเนี่ย ในนา หรือเดี๋ยวมันเลื่อนบังภาพ ใช่ไหมล่ะ ในยา อ้าว คุณจะบ่เห็น อ้าว ตัววิ่งนะครับ คือตัวเด่นเนี่ย คือตัวนี้นะ ไลฟ์สดครั้งที่แล้วอาจารย์บอกว่า ฟันไปที่ตัวไหนล่ะ <laughs> ทุกคนนะ เด่น 5 และ 4 ตัวอาจารย์ฟันไปนะ ให้น้ำหนักไปที่ตัวไหนนะ อาจารย์ฟันไปที่ตัวไหน อ่ะ เดี๋ยวให้ชุดเต็ม เพราะบอกไปแล้วครั้งก่อนว่าให้ฟันไปที่ตัวไหน อ่ะ ดูเต็มนะครับ นี่เด่น 4 มี 3 หาง เด่น 5 ก็มี 3 หางนะครับ แต่ 4 เนี่ยอาจารย์ไล่จาก 45 ไปถึง 49 นะ เพราะอาจารย์ฟันไปที่ 4 นะครับ งวดนี้เราก็เลยจับผูกมัดกันกับ 45 ด้วยนะ ไล่จาก 45 จนถึง 49 ในซื้อลอตเตอรี่นะครับ มันมีความเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ในขณะเดียวกันนะ 5 ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่นะ เอาความชัวร์สูตรของมันที่มันมาหลัก 10 เมื่อกี้เท่านั้นเอง เพราะสูตรของ 5 เมื่อกี้มันมาหลักหน่วยนะ เป็น 1 มันมาอยู่ที่ 51 ก็เลยเอาสูตรที่มันเป็นหลัก 10 ไหม จังบ่ได้กลับนะครับ อันนี้ประมาณนี้ เพราะนั้นอาจารย์ให้น้ำหนักอยู่ที่หลัก 4 รูดวิ่งนะครับ ฟังปากเอานะครับ นะ เห็นกันหมดแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่เบิ่งเด้อ ทั้งเลขธูปนะครับ ทั้งเลขสูตรนะครับ แต่บุญมีวาสนาส่ง อาจจะมีโชคมีลาภนะ ทำบุญร่วมกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในวันพุธเนาะ วันพุธก็ใกล้แล้วล่ะนะ มาให้แนวทางพี่น้อง สปป.ลาวนะ ส่วนวันที่ 17 หวยออกค่อยมาว่ากันอีก มาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ